ซ้ำ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง Shogun Chopin Family ครับวันนี้
ลืมผมด้วยไหม
เรามากับพี่ เมธาวินนะครับจะมารีวิวสไลเดอร์นะครับดูนะครับสไลเดอร์เราซื้อมาที่ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ
วันห้า
เอาโชว์หน่อยพี่เมธาวิน let's go เฮ้ยโอ้โห สุดยอดเลยครับเอาพี่ โชกุนว่าไง
วันนี้ผมจะแสดงอย่างนี้
มา โอ้ มีท่าอะไรบ้างครับมีท่ายากไหม
มีท่ายากอยู่นะครับ
เออ อ่ะพี่โชกุนล่ะเอาโชแปงทางนู้นระวังโดนน้องอ่า
ทำไงโดนจับ
อ่า เย่ โอ้พี่เมธาวินเล่นใหญ่เลย อ่าพี่เมธาวินมาจากไหนครับมาจากไหน
มาจากชลบุรีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อย อยู่ ปไหนแล้วครับ
ปสองครับ
โอ้ปสองโอ้มีแฟนหรือยังครับมีแฟนหรือยัง ยังไม่มีโอเค